คุณผู้ฟังครับ โรคหลอดเลือดสมองเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของคนไทย ที่ฆ่าชีวิตคนนับหมื่นในแต่ละปี และทำให้อีกหลายพันคนต้องพิการตลอดชีวิต แต่ในความน่ากลัวนั้นกลับมีความหวังซ่อนอยู่ คุณรู้ไหมว่า ผลไม้พื้นบ้านสีม่วงแดงอย่างลูกหม่อน มีสารสำคัญที่งานวิจัยสมัยใหม่ยืนยันแล้วว่า สามารถช่วยลดความเสี่ยงโรคนี้ได้อย่างน่าประหลาดใจ ในวันนี้เรื่องไม่รู้รอบตัว จะพาคุณผู้ฟังไปค้นหาความลับของลูกหม่อนหรือมัลเบอร์รี่ ว่าทำไมผลไม้เล็กๆ สีม่วงแดงนี้ ถึงถูกยกให้เป็นซุปเปอร์ฟู้ดที่อาจช่วยป้องกันภัยเงียบอย่างโรคหลอดเลือดสมองและอัมพาต จากงานวิจัยในห้องทดลอง สู่ตำรับยาสมุนไพรโบราณ จนถึงคำแนะนำทางการแพทย์สมัยใหม่ ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันที ตามผมมาเลยครับ หัวข้อที่ 1 ปริศนาจากภูมิปัญญาโบราณ ทำไมหมอแผนไทยจึงใช้ลูกหม่อนรักษาโรค คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของลูกหม่อนไม่ได้เพิ่งเริ่มต้นเมื่อวานนี้ ในตำรับยาแผนไทยโบราณ มีการบันทึกไว้ว่า การต้มลูกหม่อนทั้งเนื้อและน้ำ ใช้รักษาโรคไขข้ออักเสบ ท้องผูก โลหิตจาง และช่วยขับเสมหะมายาวนานหลายร้อยปี ที่น่าสนใจคือ ภูมิปัญญาโบราณเหล่านี้กำลังได้รับการพิสูจน์โดยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ การศึกษาพบว่าในลูกหม่อนมีสารสำคัญมากมาย โดยเฉพาะแอนโธไซยานิน สารสีม่วงแดง ที่ทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเยี่ยม แต่คำถามคือ สารเหล่านี้เกี่ยวข้องกับการป้องกันอัมพาตและเส้นเลือดในสมองแตกได้อย่างไร หัวข้อที่ 2 วิทยาศาสตร์ตอบคำถาม ลูกหม่อนป้องกันอัมพาตได้จริงหรือ คุณผู้ฟังครับ ก่อนจะตอบคำถามนี้ เราต้องเข้าใจก่อนว่า โรคอัมพาตจากเส้นเลือดในสมองมี 2 ประเภทหลัก ประเภทแรกคือ เส้นเลือดสมองตีบหรืออุดตัน ซึ่งเกิดจากลิ่มเลือดไปอุดตันเส้นเลือดในสมอง ประเภทที่ 2 คือ เส้นเลือดสมองแตก ซึ่งเกิดจากความดันโลหิตสูงทำให้เส้นเลือดในสมองแตก แล้วลูกหม่อนช่วยได้อย่างไร งานวิจัยจากหลายสถาบันพบว่า กลไกแรก ลูกหม่อนมีสารที่ช่วยยับยั้งการจับกลุ่มของเกล็ดเลือด ลดการเกิดลิ่มเลือดอุดตัน ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของเส้นเลือดสมองตีบ กลไกที่ 2 สารต้านอนุมูลอิสระในลูกหม่อน ช่วยลดการอักเสบ และเพิ่มความยืดหยุ่นของผนังหลอดเลือดทำให้เส้นเลือดแข็งแรงขึ้น ลดโอกาสการแตก กลไกที่ 3 ลูกหม่อนช่วยลดความดันโลหิต ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของการเกิดเส้นเลือดสมองแตก การศึกษาหนึ่งในสัตว์ทดลองพบว่า สารสกัดจากลูกหม่อนสามารถลดความรุนแรงของการขาดเลือดในสมองได้ถึง 26% และลดการเสียหายของเซลล์สมองได้อย่างมีนัยยะสำคัญ หัวข้อที่ 3 ไม่ใช่แค่ป้องกันอัมพาต คุณประโยชน์อื่น ๆ ที่คุณอาจไม่รู้ คุณผู้ฟังครับ ประโยชน์ของลูกหม่อนไม่ได้หยุดอยู่แค่การป้องกันอัมพาตเท่านั้น สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนมีครอบครัว ลูกหม่อนอุดมด้วยกรดโฟลิก ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาสมองและระบบประสาทของทารกในครรภ์ งานวิจัยยืนยันว่าการได้รับกรดโฟลิกอย่างเพียงพอ โดยเฉพาะในช่วง 3 เดือนแรกของการตั้งครรภ์สามารถลดความเสี่ยงต่อความพิการทางสมอง และไขสันหลังของทารกได้มากกว่า 50% สำหรับวัยทำงานที่ต้องเผชิญกับความเครียดและมลภาวะ สารต้านอนุมูลอิสระในลูกหม่อน ช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหาย ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งหลายชนิด การศึกษาพบว่าสารในลูกหม่อนสามารถยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งลำไส้ใหญ่ และกระตุ้นให้เซลล์มะเร็งตายตามธรรมชาติ และสำหรับผู้สูงอายุ ลูกหม่อนยังช่วยบำรุงสมองและความจำ ลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ จากการศึกษาพบว่าสารต้านอนุมูลอิสระในลูกหม่อน ช่วยลดความเครียดออกซิเดชันและการอักเสบในสมอง ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเสื่อมของเซลล์ประสาท หัวข้อที่ 4 วิธีบริโภคที่ถูกต้อง กินอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุด คุณผู้ฟังครับ การจะรับประโยชน์จากลูกหม่อนอย่างเต็มที่ เราต้องรู้วิธีบริโภคที่ถูกต้อง วิธีแรก การกินลูกหม่อนสด เป็นวิธีที่ได้คุณค่าทางอาหารครบถ้วนที่สุด แต่ต้องระวังเรื่องความสะอาด และเลือกผลที่สุกพอดี วิธีที่ 2 การดื่มน้ำลูกหม่อน ควรเลือกแบบที่ไม่เติมน้ำตาลเพิ่ม เพื่อหลีกเลี่ยงการได้รับน้ำตาลมากเกินไป วิธีที่ 3 การบริโภคในรูปแบบแห้ง ควรเลือกแบบที่ไม่ผ่านการอบด้วยอุณหภูมิสูงเกินไป เพื่อรักษาสารอาหารไว้ คำแนะนำสำคัญสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว โดยเฉพาะโรคเบาหวาน ควรบริโภคในปริมาณที่เหมาะสม เพราะลูกหม่อนมีน้ำตาลธรรมชาติค่อนข้างสูง และที่สำคัญ ลูกหม่อนเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ ไม่ใช่ยารักษาโรค ควรบริโภคเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่หลากหลายและสมดุล หัวข้อที่ 5 ข้อมูลที่ต้องรู้ ข้อจำกัดและความจริงทางวิทยาศาสตร์ คุณผู้ฟังครับ ถึงแม้ลูกหม่อนจะมีประโยชน์มากมาย แต่เราต้องเข้าใจข้อจำกัดด้วย ประการแรก งานวิจัยส่วนใหญ่เกี่ยวกับลูกหม่อนและโรคอัมพาตยังเป็นการศึกษาในสัตว์ทดลองและระดับเซลล์จำเป็นต้องมีการศึกษาในมนุษย์ขนาดใหญ่เพื่อยืนยันผลที่ชัดเจน ประการที่ 2 การป้องกันโรคอัมพาตต้องทำแบบองค์รวม ไม่สามารถพึ่งพาลูกหม่อนอย่างเดียวได้ ต้องควบคุมความดันโลหิต ระดับน้ำตาลและไขมันในเลือด ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และไม่สูบบุหรี่ และประการที่ 3 ปริมาณที่เหมาะสมยังไม่มีการกำหนดชัดเจน ควรบริโภคในปริมาณที่พอดี เป็นส่วนหนึ่งของอาหารหลากหลาย และประการที่ 4 สำหรับผู้ที่กำลังรับยาละลายลิ่มเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนบริโภคลูกหม่อนในปริมาณมาก เพราะอาจมีผลต่อการทำงานของยา คุณผู้ฟังครับ ซึ่งหลังจากได้ฟังมาทั้งหมด เราอาจสรุปได้ว่า ลูกหม่อนเป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่มีศักยภาพ ในการช่วยลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองและอัมพาต แต่ไม่ใช่ยาวิเศษที่รับประทานแล้วจะป้องกันได้100%แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคำตอบ คือบทเรียนที่เราได้จากเรื่องนี้ 1. การเปิดใจรับรู้ภูมิปัญญาโบราณ พร้อมกับตรวจสอบด้วยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ทำให้เราได้คำตอบที่รอบด้านและน่าเชื่อถือ 2. การดูแลสุขภาพต้องทำแบบองค์รวม ไม่สามารถพึ่งพาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงอย่างเดียว และ 3. การเข้าใจข้อจำกัดของข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ช่วยให้เราใช้ชีวิตและตัดสินใจได้อย่างมีสติ ต่อไปนี้เมื่อคุณได้บริโภคลูกหม่อน ไม่ว่าคุณจะเลือกกินแบบสด เป็นน้ำหรือแบบแห้ง ขอให้คุณบริโภคด้วยความเข้าใจในประโยชน์และข้อจำกัด และนำบทเรียนนี้ไปใช้ในการดูแลสุขภาพอย่างรอบด้าน เพราะบางครั้งการเป็นผู้บริโภคที่ชาญฉลาด ก็สำคัญไม่น้อยไปกว่าการเป็นผู้บริโภคที่รักสุขภาพ สำหรับวันนี้เรื่องไม่รู้รอบตัวต้องขอลาไปก่อนครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราได้แบ่งปันกันในวันนี้ จะช่วยให้คุณผู้ฟังเข้าใจโลกรอบตัวได้ดียิ่งขึ้น และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจ เพราะในโลกที่ข้อมูลไหลเวียนอย่างรวดเร็ว การรู้เท่าทันข้อมูลจะทำให้คุณได้เปรียบ และก้าวทันการเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่าผู้อื่น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณรู้ทันก่อนใคร และไม่พลาดทุกกระแสสำคัญ สวัสดีครับ